ฮอดเฮือนฮอดชาติแล้วเออลงมาขี้ลักขี้เล็มอีกเลย
อะนะ
สิเอาลวดนะบ่ไปสวะเอานั่น
เห็นมังกล้วยไหม
พี่น้อง
แต่ว่าอันนี้เป็นของพี่น้อง
จอดอีกแล้ว จอดอีกแล้ว อันนี้คือ ที่เฮือนของนางตุยตุยที่เจอำลากัน มาถ่ายคลิปนางนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะน้องของเบาสีนั่นแหละค่ะนางตุยตุยค่ะก็เป็นเพื่อนสาวเรานี่แหละค่ะก็รู้จักกันมานมนานนานนม
แต่เราบริอยู่ บริอยู่เฮือนอะไร มือก้อนนะมาบอกเขา
มีผู้เฝ้านะ
ปั๊บ คนละไม่ใช่อันนี้เคยขอแล้ว
<laughs> คนเราไม่ใช่ มีการสื่อสารกันมาหูเรื่อง
โอ้ยเคยขอแล้ว
ขอแล้วอันนี้คือสิมาเอากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
ตาไหล
หิ้วหวีไป
ไป
หิ้วหวีมา <laughs>
เดี๋ยวตอนนี้เขาสิบถึงที่จะว่าไหม
เอา แล้วสิเอาอะไรสะ
ซับเอาทั้งเพิ่งมันก่อน
เกี่ยวนางกับโบมีเฮ้ย
เล่าอะไรอยู่บ้าน มือก่อนนะมาแล้วว่ามันยังน้อย
อันนี้ใจอันอามาลาเป็นผู้สื่อสารนะคะ
แค่นั้นเราให้เอาเมื่อแต่มือก่อนแล้วของมันยังน้อยแล้วมือหนาชิลมาเอาของ
เฮ้ย แล้วสิเอาอะไรวัน เถิงบ่ล่ะฉันกับบ่เถิงคือกันกับเธอนั่นแหล้ว
ถึงเหอะ ทำบทถึงก็ซับลองบนเครือเลย เนาะ
แม่นบ่ เออแล้วแต่คันว่านางให้เอา มาวันคอยไปเฮ็ด คอยเฮ็ดคอยเป็นผู้ชายมาไอ้มาไอ้จะเอาให้วัน
เดี๋ยวพึ่งเลย
วันอย่าเจ้าอย่าเก่ง
หนึ่งสอง
เอ้ยจ้ะ
เอามา
เอาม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 า
ไม่ใช่ได้ปะเอาเธอเราเครือมันคันมันตัด
มาไอ้เอาให้
เอาเปลี่ยนกันเฉย
มาไอ้เอาให้
อืออือมะเขือขึ้นก็มี อืม ก็ว่าแบบนั้นเลยบ่ โอ้ฝนก็เอิดเอิดเลยเพื่อขึ้นรถคือสิเปียกค่ะว่าสองคนชุมเฮาสิได้ดังทางหลังบ่ใจ <laughs> เป็นยัง <laughs> สองก็อยากดึง <laughs> ไม่ใช่ว่ากล้วย
พอพ้นก็มาแล้ว
อันนี้กล้วยจะเอ้ยอืม เอาแล้วเฮาคือเปียกวะ โอ้ยนางตากฝนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันบ่มีอันนี้บ่เนี่ย
จักบ่ได้หาไหม
เบิ้ง
เอาไปหาดู
หาคนได้ถูก ชั่วโมงนึง
เพิ่นคิดว่ามันง่ายก็ สุเพิ่นพากันนั่งถ่ายอยู่รถบ่มีบ่
มาโฮมมาโฮม มาโฮมเพื่อนมาเลยนั้น
<laughs> เอายังบ่พอ
ใส่เกี่ยวเกลือมันจะบ่มีดอก
ยังห่อกลับบ้านมาอีก
อันนี้คือหยัง
เสียมบ่จักคันเสียมน่ะเอา
คือบ่มีเสียมมันน่ะกะนะ อีปราบมันอันนี้ เกี่ยวเกิลก็บ่ว่างไว้ให้แค่นี้
เราบ่ได้อยู่ไหมนี่นี่เสียมเห็นแล้ว
ไหน
นี่พี่น้องเจ้าเอ๋ย
นี่ไป
ห่วยตาหากินเฮ้ย อุ้ยมีผ้าด้วยใช่ไหม
มีดเหรอ
โอ้ยอันนี้จะพูดอาซื้อก่อน
เห็นอะไร
โอเค เต้นติดอ่ะ
อุ้ย
เออมีติ๊ม
ไรหวานคันบ่ซับ
ป่าโถสับยอดของเขาเลย สิเป็นหยังเนาะ บ่ไอ้บ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ
ปีนไปได้เฮ้ย
เบิ่งสิให้เบิ่งเพื่อเฮ็ดเสียมมันรุดค่ะ
ปีน
อันนี้ค่ะเจ้าเลยโอ้พี่ดอกเอ้ย
เขาเสียอะไรเอา
เฮาสิขึ้นไปตัดเอามา เฮาสิปีนขึ้นต้นกล้วย
ค่อย
มันสิบ่ปรับลงทางกกบ่วะ อ่ะลองมึงดูค่ะ เอาเสียมขึ้นไปน้ำที่เลย
มันสิขึ้นได้ไอ้ภาพปีนต้นกล้วย
โอ้เขาเห็นน้องทำยังขึ้นได้เลย
ว่าไป
โอ้เขาสีขาซุมเฮากับตัวนี้ อันลีได้อ้ายเจ้าจะเฮ็ดอันนี้เลย ข้าสิซับนี่หันเอาหลัวซับก็ได้โอ้ย โอ้โซซิกแพคอีกครั้งลง ส่งกำลังจะหลุดนะคะในขณะนี้ ส่งไอ้ณัฐพลกำลังจะเหี่ยแล้วทุกคน ปวดที่ตาม ปวดที่ตามตอนต่อไปเจ้า เสียม เสียมแล้วก็โอ้ยเที่ยวแต่รุดเที่ยวแต่รุดอืม ผู
โอ้ยมึงเจนกูจะกิน มือ วัน วันเอ้ยเมื่อย
กล้วยตาดี ไม่ได้เมื่อยใหญ่นะพี่น้องเอ้ยผู้บอกเสียม
จะพาด้วยสู จะได้แล้วใจเย็นๆกูนั่นใจเย็นๆมันโบขาอูหลัวนะ
เอาหลัวนี่ไปซับนะฮะนะ ซับวางลุ่มหาเขาหั่นแหละ
โอ้ยว่ากักว่า
โอ้ย คอนเดอร์อีพ่ออีแม่เอ้ย น้ำอย่างโจกๆเลยว่ะ ป้าเขาลงมาเฮิงขนาดนี้มุ้ยไผลงมานำอีกนะ ว่าสู้ว่าเพจอะไรเอาเอาหลัวนี่มาเบิ้งเขาเพจไหนเบิ้งมา ไอ้ ไอ้เอ้ย มา
ลงกับแจ็คไป
เอาหลัวซับยังวะ เอาสิไปซับบอลนั่นเฉย
กองลงมา
Yes oh my gosh
ไอ้บไดโง่ก็ยังมาไอ้บไดโง่ ขั้นเรื่องแรกนี่ไอ้ถนัด
เทพทางการสะทูอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมพังพังกระพากันขึ้นมาแต่วัด บ่ได้ลากดอกพี่น้องเอ๋ยอันนี้นะเขาให้เอาเจ้าตั้งแต่ก่อนโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย วิ่งเร็ววิ่งเร็วรัวหัวสวนเขาบ่แม่น รัวนี่เอาไปไว้น้ำ เอามันเอามาแต่ปลายเที่ยงปลายนะผู้ เอาหัวซิงไข่มือน้ำ
โอ้ย
<laughs> เห็นยังก็อยากได้อุ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้อายนั่นไปเป็นผัว บ่ได้คิดซัวแต่หัวใจต้องการ <laughs> โอ้หนาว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  เบิ่งเนี่ยผู้ มันรุดเบิดอยู่บ่สแต่ในหันน่ะมันมันอันนั้นค่าเครือมันบ่ อันนี้คือมะกล้วยตะนีเจ้า เอาไปตำคือสิแซ่บอย่ากินเต้งเฮิงเลยแหละ ลงไปเมืองท่าบางทองเห็นเขาเจ้าขายซื้อ ซื้อแล้วบัดขึ้นมาผัดว่าลืม บ่มีไผเห็น
พี่น้องเอาเป็นว่าภารกิจนี้ก็สำเร็จนะคะ
โดย
ตักบักกล้วยแต่นี่สำเร็จ
เจ้า นี่ ลองเลย โอ้ใส่ใส่
อัพขึ้นไหม
สวมหน้าเจ้าของโทรศัพท์เอาเจ้าคือบอยู่นี่
ให้อัน ทำไมไม่กดออก ได้มาหมด หมดเครือเลยนะ ขี้ลักตัวแม่
ตัวพ่อ
<laughs> ตัวแม่กับตัวพ่อเหรอ <laughs> ได้บัดเดี๋ยวก็สิมา ตำสู้กันกินแล้วก็จังสิแยกย้ายกลับบ้านไผบ้านมันนะคะน้องวันจะโฟฝีมือกล้วยตานีขี้ลักมาเด้อพ่อใหญ่เลินมากินตำกล้วยตานี ฝีมือ น้องวัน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 คนขี้ลัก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  <laughs> รวมหัวกันกับไอ้ณัฐพล
ใส่สายยาวไว้ล่างมือเลยเนาะ
อ่า มันสั่งแซบของลักนี่กินอย่าว่าได้จิบทองแปดมือผม
ก็ดีจะบริกิยาลงทุน
ได้เจ้าหน่อได้
วิธีหลัก
อุ้ย
ว่าเสียดายตัวมันยังน้อยเด้
วัน วัน จี้สายซอยเจ้านะ
อยากได้บ่เมื่อแม่เอาให้
อ่าพี่น้อง จี้สายซอยสาวันบอกนี่ผม
เอาจากโมงเลยตัวนะคะ
อืม อันนี้สายซอยเพิ่นได้นี่นะ พอเพิ่นเฮ็ดให้ ลูกสาวเดียวเนาะลูกสาวสองคนบ่
โดย
แต่ว่าเพิ่นแพงเนาะเพิ่นพอเพิ่นก็เฮ็ดจี้สายซอย
ลูกสาวเดียวบ่เคี้ยวกับบ้านลูกสาวหลาบ่บ้านเคี้ยวกับบ้าน
<laughs> ขอจักว่าขออย่าว่าทั้งสองผมบ่จัก <laughs> ทั้งสองบ่จัก ตำเป็นหมากบ่เนี่ย
โอ้
ตำเป็นหมากเลยป่ะ
ขออภัยเจ้าเขาเลยตำเกลือเดี๋ยวต้องเอาเกลือมาใส่กันยำยำยำเนาะ
หรือว่าจิ้มแจ่วหรือเป็นหยัง
ใส่ละพานกินเหมียงซะละ
ไม่เอาตำนั่นแล้วเออ
คันสิเห็ด
เอาเป็นว่าเฮาก็สิมาตำกล้วยตรานี ปลายหวีเหี่ยวหวีหวีไปหิหวีมา ฝีมือน้องวันนะคะ
บอกเขาใส่นั่นนี่บอก
ความดีอ่าครั้งนี้ยกให้น้องวันคนเดียวนะเพราะว่าเธอเป็นคนคล่องแคล่วมากในการที่แบบว่าไปขโมยของเขามา
เห็นบอกแต่ละคนคือวีออกจากตัวไม่ใช่ค่อยเลย
เดี๋ยวฉันกินไม่ได้นะฉันยันปอบเข้าฉันกินตำกล้วยตานีทีไรแล้วฉันรู้สึกว่าปอบเข้าทุกที
ความมักมากได้กินระยะไอ้ชิวชิวนี่
เหรอ
อืม มันขัด
กินแล้วมันเหมือนผีเข้าเลยอ่ะ มันผิดกระเพาะแห้ง แต่ก็จะลองซิมบางยูเห็นว่าก็ได้
เสีย เขาว่าคันบ่อยากจามให้เอาขี้มันออกเขาบ่อยากออกเอาไว้จามมันจังคัก
อันใด
อืม
อยากว่ามีความว้าว
อย่าเอาออกเลยมันยังเสีย
เพิ่นว่าคันกินคันผู้ใดกินคันบ่จามแล้วเป็นผีปอบเพิ่นว่าอ้าวว่าไป
อืม แต่ แค่มันขาดเรากินไปนำจามไปนำ
อืม
ตื่นเต้นดี
ขณะนี้เวลาก็สี่โมงแล้วค่ะเพิ่งถึงบ้านนะคะเพิ่งถึงบ้านสวรรค์เทียงนาสวรรค์แล้วก็เจซีกินตำกวนตอนนี้แล้วแล้วก็สิกลับบ้านกับหญิงเทยเถ่านะคะ
ไวที่ ไม่ไปวัดต่อหรอก
คงจะไม่ได้ไปหรอกถ้าว่าไปกลางค่ำกลางคืนน่ะฉันออกฮ้อนไง
อืม แต่ไปแนวอื่นไม่ออกฮอนเนาะ
ไม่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 วันนี้วันพระ กลับบ้านก่อนค่ะ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปจำศีลในอีเมเถา
อ๋อเพราะว่าคุณแม่
รู้สึกว่าเจ้ากรรมนายเวรร้ายแล้ว
คุณแม่เพิ่นไปเอาเธอ
หยาดน้ำไม่เท่าใดกับบ่บจักเถื่อ
เอา
ก็เลยอยากภาวนาแบบ
เธอนั่นใด
แมน
อืม มันเป็นโตจังใด
เบียดเบียดอยู่บ่เศร้าจังวะมาเบิดสู่แนวทางเลย
เธอนั่นใด เอามาสูน้ำตาให้เธอออกนะเบ้า
โบแมนแบบนั้นแบบมาถูกแบบ
ฟันเหรอ
แบบว่าสิเป็นในไซกับแบบเอาตัวละครเขาไปอยู่ในหาโอ้ทำไมรู้สึกว่า สองสามเดือนมันแบบจะจำเป็นอะไร
เธอมีเซนส์เหรอ เหรอ
แม่น
บอกเลขหน่อยสิ
เอาบอกไปแล้ว
อีหยังล่ะลืมเลย
เอาพันว่าเขาเอากำไรให้เป็นกำไรสีดำ
เออพี่น้องคะเลขหน้าก็เลขขี้คลิปนะคะ
แต่กำไรมันบริจูกันเป็นแบบนี้
เลขหน้าก็เลขขี้คลิป
แบบว่าตัวหนึ่งบิดขึ้นตัวหนึ่งบิดลงแต่ว่ามันอันในนี้มีตัวเลขร้อยคือกันเบิดสองตัว
เลขหน้าก็เลขขี้คลิปนะคะ
ค่ะฟังร้อยฟังร้อย
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์
และอัน แต่ว่าข่อยนะที่ซื้อเป็นอัน เขาเลขเวียดเลยหกโมง
เหรอ
หาหกโมง
โอเคค่ะจัดไปนะคะ
มืด
อันนี้น้องบันบอกนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนกินตำกล้วยแล้วกันพี่น้องค่ะจากทางช่องไผก็แล้วแต่นะคะหรือว่าบ่มีผู้ใดถ่ายแล้วก็บ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะบ่เบิ่งของเจซีตอนไปลากบักกล้วยนี่ล่ะค่ะฮ่าดีเนาะ <laughs> ไปละค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณขี้รักเพิ่นนะคะที่เพิ่นรักเอาบักกล้วยตอนนี้มาตำสู่กิน
สบายดีเด้อ <laughs>